อ่าสวัสดีครับพวกTHAIBUDDY ใน Minecraft เอาชีวิตรอดนะครับ อยู่ผม พี ที ที Hero แล้วก็น้องผมเองนะครับ อ่า
พี่ฮีโร่เว้ย
อ่า โอเค ได้ยินเสียงมันอยู่เนาะ ก็ เอาวันนี้ก็จะมาเอาชีวิตรอดที่ เอ่อ อลังการที่สุดเลย นะฮะ อลังการที่สุดเท่าที่จะอลังการได้เลย บ้านหลังเดียวกันด้วย
อืมอืมเดี๋ยวจะขุดไม้ให้ได้เยอะ
อันดับแรกเราต้องมีไม้เยอะๆก่อน
ๆเย่มีอยู่สิบสามอันพูดพี่ได้ครับจริงเทเบิลเราไม่ต้องสร้างอีกเด้อ
เออ
แต่พี่หลงทางกับแกเนี่ย
บอกเลยนะฮะ เซิร์ฟนี้จะไม่โกงและก็ไม่มีหลังไมค์ โอเค ชัดยัง เซิร์ฟนี้จะไม่โกงแล้วก็ไม่มีหลังไมค์ด้วย
อะไรคือหลังไมค์
ก็ เอ่อ แอบไปเล่นโดยที่ไม่อัดไง
เฮ้ยเจ้าวัวพุทธเดี๋ยวพี่จะเอาเนื้อไปให้เด้อ
นะครับ crafting table วะ แล้วพี่อยู่ไหน
ก็พี่พี่หาแกไม่เจอเนี่ย
พี่ก็หาไม่เจอตอนแรกเจออยู่ตอนนี้หา เออเจอละ
เจอวัวยัง
ไหน ไหน crafting table crafting table เออเจอบัวละ
ไหนไหนไหนแกไหนแก
อยู่นี่ เออ เออ โอ้สร้างที่ที่ดีกว่านี้ได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยว ก็พี่วางไว้ตรงนี้ก็ได้
อยาก อยากไปทำตรงหาดทราย
โอเค
ทำตรง
ทำตรงไว้
ทำอยู่หาดทรายมันได้ฟิลกว่า โอ้จมน้ำอีกแล้ว
ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
พี่อยู่ไหน
อยู่หาดทรายอะตรงไอ้เกาะ เกาะทรายที่ว่ามันยาวๆอะ เอ้า
หาซ้ายหรือแหลมงอก
โอ้
เฮ้ยพูดพี่เจอปราสาทพี่เจอปราสาททรายพูดพี่เจอปราสาททราย
ไหน เจอปราสาททรายก็ยึดเลย แล้วก็มาตามพี่ด้วย
โอเค
พี่อยู่ตรงเกาะทรายเนี่ย
ซ้ายพี่ไม่เห็นเลยเนี่ยโอเคเดี๋ยว
ไอ้เกาะที่มันยื่น
เดี๋ยวพี่มาตามเลย
เกาะที่มันยื่นออกมาข้างนอกอะเห็นปะ
เดี๋ยวพี่มาตามเลยเดี๋ยวพี่ไปก่อน
เออ ที พี ที พี ได้ก็ ที พี มา หรือว่าพี่โดน ที พี ปะเออ ที พี ไม่ได้ ปิดสูตร อ่า บ้าน บ้านตรงนี้สวยดี โคตรอลัง พี่อยู่ไหนนะ
กำลังไปปราสาท
ปราสาท อะ ปราสาท ไหนวะ
ปราสาททรายแถมมี skeleton ด้วยเต็มเลยอ้ จะตายแล้ว อู้รอดอู้รอดยังหวุดหวิด มาหาอะไรกินก่อน
ไป ต้นไม้หายหมดเลยครับ
ใจเนื้อหมูด้วย พุทธ
อ่า
พี่พี่ลงไปได้แต่ของกากๆเด้อ
งั้นก็ขึ้นมาซะ
ได้แต่ของกากๆ ได้หรอ ได้แต่ ไม้อันอันขี่หมู
อ่านอ่านก็ดีแล้วเดี๋ยอ่าน เผื่อเจอม้าไง มีม้าไหมวะ ภาคนี้
ภาคนี้ไม่มี มีแต่อันขี่หมู
วาย
เดี๋ยวขอลงไปก่อนเด้อ โอ้ ไม่มีอะไรดีเลย ได้แต่ผงกระดูกแล้วก็เนื้อซอมบี้หมด
อ่า ก็ดี
แถมได้ ที เอ็น ที กลับบ้านด้วย
อ่า ดีเลย
หกลูก เอ้ยเก้าเก้าพูดเก้า เก้าลูกเดียวหมด
อ่า โอเค
ว้าย ที เอ็น ที อย่างดีแน่นอน แล้วก็เจออู้ มันซ่อนอะไรไว้นี่ ฮ่าฮ่าฮ่า แกแกหลอกฉันไม่ได้หรอก ฉันฉลาดจะตาย โอเคพูดพี่กลับขึ้นมาได้แล้ว พี่ไปแหละ
ไปตรงไอ้เกาะทรายที่ว่ามันยื่นออกมาข้างนอกอะ
ไม่เห็นเลย
สาบานนะว่าไม่เห็น
แกไป ไม่เห็น
ตรงจุดที่แกเกิดเลยน่ะ เห็นไหมไอ้ตรงที่ว่าทรายมันยื่นออกมาข้างนอกอะ
เออพูดพี่ลืมขุดไอ้นี่ ขุดไอ้เนี่ยมาเยอะๆไอ้ไอ้เนี่ย
อืม
อะไรอะขนแกะ
อืม
มาทำเตียง
กูไม่เยอะ
แต่พี่ออกมาแล้วอะ ได้แค่สองอัน แล้วกล่องอีกสี่อัน
อืม สรุปว่าเจอ
เฮ้ยเจอแอปเปิ้ล
สรุปว่าเจอ
เจอแอปเปิ้ล
สรุปว่าเจอเกาะยัง
เจอแล้วเจอแกแล้วด้วย
เกาะที่พี่บอกนะ
อืมแอปเปิ้ลเย่เจอแอปเปิ้ลวุ้ย แอปเปิ้ล แอปเปิลพี่จะเอาไปทำไอ้เนี่ย ไอ้อะไรอะ สร้างบ้านตรงนั้นใช่ไหมพด
เออ ตรงนี้แหละ
โอเคเกิดมาปุ๊บจะได้ไอ้นี่เลยอู้ พี่ลง texture pack โคตรดีเลย texture pack ดวงอาทิตย์นี่เป็นวงกลม
เราจะเล่น Minecraft ไปเพื่ออะไร
พูดเดี๋ยวพี่ขอขุดเอาหินก่อนเด้อ
ขุดที่อื่นดี ตรงนี้จะสร้างบ้าน
เอาเหรอ ได้ทรายกลับบ้านด้วยเต็มเลย
ป่ายเลย ตรงนี้แหละ เหมาะเลย
เออในใน crafting table
เดี๋ยวนู่นฝั่งนู้นแหละ เออ นี่เหลือ
เดี๋ยวพี่จะทำกับดักซอมบี้นะเว้ย เผื่อซอมบี้มา
บ้าน บ้านจะต้องสวยที่สุด
จะไปประกวดใครวะ
เอ้า จม
เต็มเลย
ก็ดี
โอเค เห็นทาง ต้องทำที่ขุดหินอีก ทำคำเรียกร้อง
ใครเรียกร้องมึง
เอ้ยพุทธเจ้าทาน
เยสดีแล้ว
พุทธเจ้าทาน
ดีแล้วครับ ดีแล้ว
แค่อันเดียว
<sighs> เอ้ย อันนี้ไม่ต้อง
ต้องหินเยอะๆเลย
อืม
เจอถ่านอีกแล้ว ถ่านเยอะ
พื้นที่ตรงนี้เหมาะแก่การสร้างบ้านเป็นอย่างยิ่ง อืม เอ้ย เอา crafting นี่ไงเจอละ เอ้ย มืดแล้วว่ะ
พี่กำลังขุดถ่านเลย โอเคถ่านแค่นี้
อือหือ
พุทธ
ไม้กูนี่เหลือเยอะเลย
ช่วยด้วย
ไม่ว่าง
เนื้อพริกเอ้ย พี่กำลังจะตาย เดี๋ยวทำกับดักก่อน
ดักใครวะ
ต้องทำกับดักหน้าบ้าน หนึ่งสองสาม โอเคพวกทำกับดักเรียบร้อย
โอ้ย กูติดประตูผิดหลายรอบแล้ว
โอ้ย
โอ้ โอ้ ว้าว โคตรจะสวย อืม ตรงนี้ทำบ้านสไตล์โมเดิร์น
มอเตอร์แฟร์
โมเดิร์นคอมแบท
อาน้ำมอเตอร์แบท
โมเดิร์นคอมแบท เอ้า มึงมาตอนไหนวะเนี่ย
ดูก่อนได้กล่องมาตั้งสี่อัน พุทได้เตาแล้วนะ
อืม ชั้นสองด้วย เออ มีไฟก็ดี
อยากได้ไฟ infinity ไหม
อะไรคือไฟ infinity
ไฟตลอดเวลา
อ๋อ
พุทเอาเพจไหม
หืม
เพจ
เพจอะไร อะไรเพจอะไร
นี่ไง
ไม่เอา เออ เอา เอา เอาไว้ เอาไว้แค่ข้างใน ข้างนอกไม่ต้อง แล้วตรงนี้ขุดทำไมเนี่ย
โอเคไม่เอาเพจ แต่จะทำมันใหม่
อืม อ้าว ไม้หมด อืม เอ้า จะต่อยังไงวะเนี่ยบ้าน เฮ้ย งงเลยครับ
อะไรต่อเลย
จะต่อ จะต่อเติมบ้านไงวะเนี่ย
ก็สวยเลยแค่เนี้ย
อืม โอ้โห แม่ มีไปเอากระบอง
ทำไม
มีไปเอากระบองเพชรมาด้วย
กับดักไง
อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ
พูดเดี๋ยวพี่มีกับดักอันใหม่ อย่าโกรธพี่นะพุทธ
ไม่เข้าปากอ่ะ อ่ะ อ่ะ
อย่าโกรธพี่นะพุทธ
จากกวนตีน
ทำไม
สาระนั่นเนี่ยอย่ากวนตีน มีกับ
อย่าโกรธพี่เลย
มีกับดักอะไรวะ มึง รู้ เอา ที เอ็น ที ไว้ข้างล่างชัวร์เลย
อืมเพราะซอมบี้มันจะมาบุกอยู่แล้ว เฮ้ยไม่เอา
รู้สึกไม่ระแวงไงไม่รู้
กลัวโดนบ้านไหมพุทธ
อะไร
ที เอ็น ที อ่ะ
ถ้าถ้าโดนบ้านนิดเดียวมึงตาย แล้วก็ ไอเกาะเนี้ยเกาะนี้ทั้งเกาะก็คือก็คือบ้าน มันคือเขตเออมันอยู่ในเขตบ้าน
อ้าวเหรอ พุทธ เขตนี้แกห้ามไปไหนทางนั้นโอ๊ย โดนตะบองเพชรไร้หน้า
แล้วจะแล้วจะกลัวซอมบี้เพื่อ
เพราะพวกมัน เป็นตัวอันตรายที่สุดในบ้านเรา อาพุทธพี่ไม่ทำก็ได้ แต่พี่จะเอา
แล้วมึงไปเอาเกาะมาจากไหนครับ
ฮะเกราะ อ๋อ เขาแถมเกราะให้ด้วยในดันเจียน
เย็ด อ้าวเฮ้ย เอ้าไม่ตรงนี่หว่า อืม
ว่าหิวหนัก
อืม
กินแอปเปิลสองลูก
นี่ก็ได้ คงไม่มีตัวอะไรปีนป่ายขึ้นมาหรอก
ฉันไง ซอมเอ้ยพูด spider ไง ปีนป่ายได้ นั่นไงมันมาแล้วซอมบี้เดี๋ยวไปจัดการให้เอา อืม อยากทำอาวุธ ทำไงดี หินไงใช่ใช่ใช่หินดาบปิ้ง ปิ้ง หยอ ตก
อืม
ว้า
โคตรจะสวย
พุทธ พี่จะไปจัดการซอมบี้ก่อนนะ
ไปเลย ถ้าไปแล้วขอให้ตายกลับมาด้วย
ฮะ
ถ้าไปแล้วขอให้ตายกลับมาด้วย
อืม
นี่เป็นคำอวยพรที่ดีที่สุดละ
ดีที่สุดของพี่ใช่ไหม ซอมบี้หายไปไหนหมดพอพี่เดินมา
มันคงไม่กลัวหรอก
ซอมบี้มันรู้ไงว่าพี่เป็นคนขโมยมันก็ต้องหนีดิ
อะไรเป็นขี้ขโมย
เออใช่ขี้ขโมย เฮ้ย เสียงแมงมุมมาจากไหน มีแม่มดด้วยพุทธ
เยโดเอากลับมา
ขอโทษทีมันได้แต่ทราย
โอ้โหดูดูครับดูแม่บ้านสไตล์โมเดิร์น
Creeper ว้าย
โมเดิร์นที่ทำจากไม้แม่งข้างหลังเลยครับโอ้โหแม่งโคตรเท่
modern
ไอศาสตร์
แฟร์
อืม
เออฆ่า creeper ได้ละ ข้าคือนักล่าซอมบี้ฆ่า creeper เอ้ยพุทธ
อืม
slime เหมือนเดิม
อืมโคตรสวย โอ้ทำจากไม้ข้างหลังเลยอะโมเดิร์น <laughs> โคตรจะโมเดิร์น
Modern แฟร์
โมเดิร์นโอ้ยกูบอกว่า modern combat
Mortal Kombat พุทธเพียกล้างบางพวกซอมบี้หมดละทั้งเกาะเนี่ย ผมผมได้ slime ball มาได้ด้วย Skeleton พระเจ้าแม่ เราไม่ได้เจอกันนานตั้งแต่เอ่ออะไรวะ ยุคที่สิบสาม
อะไรของมึงครับยุคที่สิบสาม
ญี่ปุ่น
อะไรของมึง
Skeleton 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 ตายยาก Creeper เอ้ยตาย
สมน้ำหน้า
ได้คำอวยพรของแกจริงๆด้วย
ตายโดยโครงกระดูก
แต่พี่ว่าตายด้วย creeper นะ อู้มีตัวหนึ่งพุทธใส่ชุดกล่องพี่ Skeleton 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 โอ้
โอ้ยเกมแหลกว่ะเกมแหลก ต่อเลย
ฆ่า skeleton ก่อนเลย โอ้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  creeper
อืม
โคตรแหลกเลยตอนนี้ อืม skeleton มา มีตัวเดียวมา เฮ้ยอะไรวะ มันรอดได้ไงอ่ะ พี่ภาษาตี เฮ้ย
ว่าแล้วลืมอะไร
ลืมอะไร โอ้โอ้โอ
โอ้โคตร้ โคตรจะสวย
แย่ โครงกระดูกอีกแล้ว
โอ้โคตรจะสวยเลยบ้าน
เกลียดโครงกระดูก
เดี๋ยว
มึงตาย เดี๋ยวต้องเอาชิ้นส่วนของมานี่
ถ้า ถ้าเอาตรงนี้
รอดเลย
ถ้าเอาตรงนี้มาเป็นระเบียงบ้านจะสวยมากเลยนะเนี่ย
อืม มาได้แล้วอืม โอ้ย กว่าจะฆ่าได้ใช้เวลาสามปีกว่า
ฮะ
ๆกว่าจะฆ่า skeleton ได้ใช้เวลาสามปีกว่าๆเนี่ย
ฮะ บ้านมันรู้สึกทุเรศทุเรศยังไงไม่รู้
มันไอ้สไอ้ skeleton ไอ้ skeleton เกลียดมันจริงๆ เย่เกลียดเกลียดมันจริงๆ
อืม
นั่นไงเจอ slime ball ของพี่ละ
เอามาเพื่ออะไรสลามบอลทำเชือกเนี่ย
ไม่รู้ slime ball ได้ดอกบัวด้วย เพราะอู้น้องน้องเปอร์พุทพี่เจอน้องเปอร์
คีปเปอร์
น้องเปอร์มันชื่อน้องเปอร์โอ้น้องเปอร์โคตรน่ารักเลย โอ้ฆ่าน้องเปอร์ได้ละ
สาบานนะว่าน่ารัก
พี่ฆ่าน้องเปอร์ ไม่มันน่ารักแล้วก็ตายไป ไอ้เชี่ยหมู ตายไปนี่ ฮ่าฮ่า
โอ้ย
ทำไม
แม่งตกใจหมดเลย อะไรวะ
นึกว่าตัวอะไร
มึงขุดมึงขุดหลุมแม่งก็โอ้โห ขุดหลุมก็ไม่กบกลับคืน
ผมคือนักขุด แล้วก็ไม่ยอมกบกลับคืน
สำคัญคือดินพอดีด้วยอืม โคตรสวย
พี่ได้หมวกแล้ว ได้หมวก ช่วยด้วยพลังพี่เกือบหมดแล้วโดน skeleton ยิงจนชุดเกราะจะพังแล้ว โอ้เพิ่งได้มาใหม่ๆแล้ว
อะไรน่ะ ฮะ
อุ้ยอ่ะ
มันทำอะไรครับ ท่านผู้ชมคิดว่ามันทำอะไรครับ กูนี่เงียบไปชั่วขณะ
ทำไม
ไม่มีอะไรหรอก
นี่ทำกับดักเสร็จเรียบร้อย
อือหือ
กูดูสกอนดูกับดัก เพิ่มมาสี่ช่อง บ้านอะไร
เสียงอะไรวะ
ไหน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  ไหนข้างล่างอ่ะ พุทธชั้นล่างชั้นของพีคเด้อ เด้อพุทธเด้อ
ใช้รวมกันใช้รวมกัน
โอเค ใช้ร่วมกันไหม เดี๋ยวเยี่ยมพุทธดูพุทธเป็นไงเย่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 เห็นไหม
เออได้แม่งไม่แบ่งชุดเกราะให้กูเลย
อยากได้ไหมล่ะ
ไม่ไม่เป็นไร แต่
เอาไปเถอะหมวก
ไม่เป็นไรตราบใดที่ผมยังมีชุดก็อดซิลล่าอยู่
มึงตายซะ ผมคือ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ที ผมต้องไปฆ่าวัวเพิ่มนะ
อ๋อ
อ้อ ชุดเกาะพังมันได้
อือหือ ก็สวยนะ โอเค ก็สวยระดับหนึ่ง
เฮ้ยเจอวัวแล้วฉันจะฆ่าแก
อ่ะ โอเค ก็ นานพอสมควรละ เหรอ นานเหรอเนี่ย อ่ะ โอเค นี่ก็คือบ้าน
สมิธพุทธสมิธ
บ้าน บ้านสไตล์โมเดิร์นในโหมดเอาชีวิตรอดของผมนะครับ ผมก็คิดว่าสวยนะ อ่า ทุกคนคิดว่าไงก็คอมเมนต์ด้วยนะครับ อยากได้บ้านสไตล์ อยากได้บ้านสไตล์โมเดิร์นแบบผมก็ทำตามได้เลยครับ ดูครับ
เหล็กอยู่ไหน
ดูนะครับ ดูโมเดิร์น โมเดิร์นแบบที่ทำจากไม้แม่งทั้งหลังเลยครับ
โมเดิร์นคอมแบท
โมเดิร์นหรือบ้านเรือนไทยวะ อ่า โอเค นะครับ ก็ สวยปะล่ะ สำหรับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอลาไปก่อน เอ้ย ลืม ลืมพูดอะไรบางอย่างวะ เนี่ย เนี่ย แค่ อันเนี้ย แค่คลิปแรก บ้านยังขนาดนี้ แล้วคลิปต่อไปอ่ะ บ้านจะขนาดไหน อ่า ถ้า ถ้าอยากรู้ก็กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่เลยครับ แล้ววันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
พวก